ประเทศไทยกำลังเดินหน้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาขีดความสามารถด้านป้องกันประเทศอย่างชัดเจน หนึ่งในโครงการที่น่าจับตามองที่สุดในขณะนี้ก็คือ ขีปนาวุธ DTI สอง ซึ่งอยู่ภายใต้การพัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ DTI โครงการนี้ไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความสามารถด้านเทคโนโลยีของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังแสดงถึงความมุ่งมั่นในการลดการพึ่งพาอาวุธจากต่างประเทศ และเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศในระยะยาว ขีปนาวุธ DTI สอง อยู่ในหมวดหมู่ของขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่ใช้ฐานยิงบนภาคพื้นดิน พัฒนาต่อยอดจาก DTI หนึ่ง ที่ถูกเปิดตัวมาก่อนหน้านี้ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มระยะยิง ความแม่นยำและความคล่องตัวในการใช้งานการออกแบบของ DTI สอง มีจุดเน้นที่การรองรับสถานการณ์จริงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์อย่างรวดเร็ว ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวในประเทศและรายงานของ DTI ขีปนาวุธ DTI สอง ได้รับแรงบันดาลใจจากระบบขีปนาวุธพื้นดินแบบหลายลำกล้อง เช่น บี เอ็ม สามสิบ Smerch ของรัสเซียและ ดับเบิลยู เอส หนึ่ง บี ของจีนแต่มีการพัฒนาให้มีความเฉพาะเจาะจงและเหมาะสมกับยุทธศาสตร์ของไทยมากขึ้น ตัวจรวดของ DTI สอง ถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและทรงพลังมากขึ้นกว่ารุ่นแรก โดยสามารถยิงได้ไกลประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับประเภทหัวรบและสภาพแวดล้อม ระบบขับเคลื่อนของ DTI สอง ใช้เชื้อเพลิงแข็งซึ่งมีข้อดีในแง่ของความพร้อมใช้งานทันที ความปลอดภัยในการจัดเก็บและการดูแลรักษาที่ง่ายกว่าเชื้อเพลิงเหลว ระบบควบคุมการยิงได้รับการปรับปรุงให้มีความแม่นยำมากขึ้น ด้วยระบบนำวิถีแบบ Inertial Inertial Guidance ร่วมกับ จี พี เอส ที่ช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำภายในวงกลมความผิดพลาดที่ต่ำมาก การพัฒนาขีปนาวุธ DTI สอง ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยโดยรวม โครงการนี้ทำให้เกิดการจ้างงานภายในประเทศ การถ่ายทอดเทคโนโลยี การวิจัยและพัฒนาภายในมหาวิทยาลัยและหน่วยงานทหาร รวมถึงความร่วมมือกับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำในประเทศและต่างประเทศที่เป็นพันธมิตรของไทย รถยิงหรือแพลตฟอร์มที่ใช้กับ DTI สอง ได้รับการพัฒนาให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น โดยใช้รถบรรทุกล้อยางที่ดัดแปลงพิเศษให้สามารถวิ่งบนเส้นทางที่ไม่เรียบหรือพื้นที่ห่างไกลได้ดี การออกแบบนี้ทำให้ระบบขีปนาวุธสามารถเคลื่อนย้ายและติดตั้งในจุดต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพลดโอกาสในการถูกตรวจพบหรือโจมตีจากศัตรู นอกจากนี้ระบบ DTI สอง ยังได้รับการออกแบบให้สามารถทำงานแบบเครือข่ายหรือ Network Centric Warfare คือการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยยิง หน่วยข่าวกรองและศูนย์บัญชาการทำให้สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และออกคำสั่งยิงได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การรบในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เน้นข้อมูลและการสื่อสารแบบเรียลไทม์ หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจคือความพยายามของไทยในการพัฒนา DTI สอง ให้สามารถรองรับหัวรบที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหัวรบแรงระเบิดสูง ฮี หัวรบกระจายตัว คลัสเตอร์ หรือแม้แต่หัวรบเจาะเกราะเพื่อให้เหมาะสมกับเป้าหมายที่แตกต่างกันในสนามรบ เช่นฐานที่มั่นของศัตรูยานเกราะหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญ สำหรับการทดสอบนั้น DTI ได้มีการดำเนินการยิงทดสอบในหลายขั้นตอน โดยเน้นทั้งในด้านความแม่นยำของจรวด ระยะทางที่สามารถทำได้ความน่าเชื่อถือของระบบนำทางและความสามารถของแพลตฟอร์มในการเคลื่อนย้ายและติดตั้ง การทดสอบเหล่านี้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดในพื้นที่ควบคุมของกองทัพบก และได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน ทั้งฝ่ายวิศวกรรมการทหารหน่วยรบพิเศษและหน่วยวิเคราะห์ผลการยิง ในปี สองพันยี่สิบหก นี้โครงการ DTI สอง ได้เข้าสู่ช่วงการพัฒนาขั้นสูง โดยมีเป้าหมายที่จะส่งมอบระบบต้นแบบที่พร้อมสำหรับการทดลองภาคสนามเต็มรูปแบบภายในปีนี้ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาการจัดหาในระยะต่อไป หากโครงการนี้ผ่านการทดสอบอย่างสมบูรณ์ DTI สอง ก็มีแนวโน้มที่จะถูกนำเข้าประจำการในกองทัพบกไทยภายในช่วงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบแปด เมื่อ DTI สอง เข้าประจำการอย่างเป็นทางการระบบขีปนาวุธนี้จะเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการยิงสนับสนุนระยะไกลของกองทัพไทย โดยเฉพาะในยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุก และการรักษาเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดน การมีระบบขีปนาวุธที่ผลิตได้เองในประเทศ ยังช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าซึ่งมักเผชิญกับข้อจำกัดทางการเมืองและการส่งออกจากต่างประเทศ หากมองในมุมของยุทธศาสตร์ภูมิภาค DTI สอง ยังแสดงให้เห็นถึงทิศทางของไทยในการเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารที่พึ่งพาตนเองได้ และสามารถรักษาสมดุลของอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้อย่างชาญฉลาด โดยไม่สร้างความตึงเครียดกับประเทศเพื่อนบ้าน ขณะเดียวกันก็สามารถตอบโต้ภัยคุกคามในอนาคตได้อย่างทันท่วงที ในแง่ของเทคโนโลยี DTI สอง ยังเปิดโอกาสให้กับการพัฒนาในอนาคต เช่นการนำระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือภาพถ่ายดาวเทียมเข้ามาเสริม เพื่อเพิ่มความแม่นยำยิ่งขึ้น หรือการเชื่อมโยงกับโดรนลาดตระเวนเพื่อระบุตำแหน่งเป้าหมายแบบเรียลไทม์ ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ สงครามอัจฉริยะ ที่กำลังเป็นทิศทางหลักของกองทัพสมัยใหม่ อย่างไรก็ตามความสำเร็จของ DTI สอง จะขึ้นอยู่กับความร่วมมือของหลายฝ่าย ทั้งหน่วยงานด้านความมั่นคงภาคการศึกษาภาคเอกชนและการสนับสนุนจากภาครัฐในเชิงงบประมาณและนโยบายระยะยาว หากประเทศไทยสามารถเดินหน้าโครงการนี้ได้อย่างต่อเนื่องและมั่นคง DTI สอง ก็อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทย ที่สามารถยืนหยัดได้ในเวทีโลก สุดท้ายนี้ DTI สอง ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธแต่มันคือสัญลักษณ์ของศักยภาพแห่งชาติ และเป็นก้าวสำคัญของไทยบนเส้นทางขององค์การพึ่งพาตนเองด้านเทคโนโลยีทางทหาร ในโลกที่การป้องกันประเทศต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ความพร้อมทางเทคโนโลยีเช่นนี้คือคำตอบของความมั่นคงที่ยั่งยืน